สวัสดีครับ โปรแกรมฟุตบอลวันอังคารที่ สิบเก้า กันยายนเวลาตีสองตรงครับ มีการโคจรของทั้งสองทีมยักษ์ใหญ่จากแดนน้ำหอมครับ และจากเมืองเบียร์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ รอบแบ่งกลุ่ม โดยทั้งคู่ได้อยู่ในกลุ่ม F ครับ เป็นกลุ่ม of Death ประจำศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ ของซีซั่นนี้ สำหรับนักลงทุนนะครับ ต้องการความมั่นใจราคาน้ำดีๆ at betsand ครับ betsand หรือว่าเข้าเว็บได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท betsand ดอท คอม ครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมวิเคราะห์กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ โดยทั้งคู่เคยเจอกันมาแล้ว สี่ ครั้งครับ เป็นการผลัดกันชนะคนละเกม และอีก สอง เกมเป็นการเสมอกันครับ สถิติ ห้า นัดหลังของทางด้านเจ้าบ้านอย่างปารีสครับ ฟอร์มช่วงหลังเขาถือว่าทำได้ค่อนข้างต่ำกว่ามาตรฐานครับ เก็บชัยไปได้ สอง เสมอ สอง และแพ้ไป หนึ่ง ครับ ปัญหาหลักของปารีสที่แก้ไม่หายก็คือเกมรับต่างจากแนวรุกที่ชนได้กับทุกทีมครับ เกมนี้โดยการนำทัพของหลุยส์เอนดิกี้ครับเฮดโค้ชคนใหม่ของปารีสที่จะมาด้วยแผน สี่ สาม สาม ครับ โดยมีจานลุยจิ ดอลลารุม่าครับ รับหน้าที่ลงเฝ้าเสา มิลานสคิสเนีย คุมเกมรับ วีติยาคุมแดนกลาง และคิเลียนแอมปาเป้ครับ เป็นตัวหลักในการจบสกอร์ในแดนสุดท้ายครับ ส่วนสถิติ ห้า เกมหลังของทีมเยือนอย่างดอร์ทมุนด์ครับ ผลงานถือว่าทำได้น่าพอใจครับ โดยพวกเขาเก็บชัยมาได้ สาม เสมอไป สอง ครับ ผลงานนอกบ้านของเขาถือว่าไว้ใจได้ครับ หลังพวกเขาไม่แพ้ใครนอกบ้านมาแล้ว เก้า เกมติดครับ เกมนี้หากพวกเขาจบสกอร์มาแบบคมๆ และตัดเอ็มบัปเป้ออกจากเกมนี้ได้ มีโอกาสสูงที่พวกเขาจะบุกคว้าชัย เกมนี้ดอร์ทมุนด์จะมาด้วยแผน สี่ สาม สาม เช่นเดียวกันครับ โดยมีเกกอร์โคเบิลครับ เป็นนายทวาร แมตต์ฮุมเมลส์คุมเกมรับครับ เอมเลซานคุมแดนกลาง และเซบาสเตียน อันเลยืนแดนหน้ารับหน้าที่คอยจบสกอร์ครับ เรทราคาเกมนี้เปิดมาที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ ต่อดอร์ทมุนด์อยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งครับ ผลงานการเจอกันของทั้งคู่ถือว่าสูสีครับ แต่สถิติ ห้า เกมหลังของทั้งคู่ ถือว่าทีมเยือนอย่างดอร์ทมุนด์ครับมีฟอร์มที่ดูดีกว่าอยู่พอสมควร แต่เกมนี้ทางด้านปารีสแซงต์แชร์กแมงคุมความได้เปรียบเพราะลงเล่นในรังของตัวเอง บวกกับเทคนิคเฮดโค้ชคนใหม่อย่างหลุยส์เอนริเก้ก็เริ่มจะเข้าทางแล้ว และปารีสยังมีไม้ตายทีเด็ดอย่างเอ็มบัปเป้แม้ฟอร์มของทีมจะแย่แค่ไหนเอ็มบัปเป้ก็แบกได้เสมอ เกมนี้จึงมองว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงแผงฤทธิ์ในถิ่นตัวเองแน่นอนครับ เห็นต่างอย่างไรคอมเมนต์มากันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าวิเคราะห์โดนใจกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ